ข่าวรวมพลังประชาชนขับไล่นายก เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือสปปส.กองทัพธรรม และมวลชนคนดีกว่า 1,000 ชีวิต รวมตัวกันที่เชิงสะพานชมัยมรุเชฐ หน้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารและสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ในกรณีปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชา ที่หลุดออกมาในโลกโซเชียล สื่อให้เห็นถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริตของตัวนายกรัฐมนตรี เป็นปรปักษ์ต่อความมั่นคงของประเทศไทย เข้าข่ายการกระทำผิดตามกฎหมายอาญา ต้องระวังโทษ ประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต การกระทำของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ส่งผลให้ประชาชนไทยเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลายภาคส่วนออกมาแสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่ 2 ในการปกป้องประเทศอย่างล้นหลาม โดยนายพิชิตชัยมงคล แกนนำคปท.ได้ประกาศชุมนุมใหญ่ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เรียกรวมพลประชาชนจากทั่วประเทศ ออกมาแสดงจุดยืน ไม่ยอมรับผู้นำประเทศ ที่ไม่มีคุณธรรมและจริยธรรม เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ